พาเล่นเผ่า Street Demon นะครับในเกม Goldenspatula มือใหม่ก็เล่นได้สำหรับใครที่งงนะครับว่าตัวไหนควรจะเน้นเป็นตัวหลักของ
ใส่
comp นะครับแล้วก็ต้องออกของอะไรบ้างสามารถไปกดใช้เซตไอเทมเบสในเกม Goldenspatula ได้เลยนะครับแค่เข้าไปที่ช่อง Street Demon นะครับก็จะมีเซตไอเทมของเบสโชว์ไว้ในเกมเลย หลังจากรอบหลัง creep เริ่มต้นมานะครับเราอยู่ที่เวล3นะครับเราก็พยายามหา Street Demon ให้ได้ 3 ตัวนะครับซึ่งถ้ามันยังไม่ได้เราก็พยายามหา 2 ตัวมาก่อนมันดูกับเซร่าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพวกตัวกระทิงหรือว่าที่อยู่ในเผ่า Bruiser มายืนไปก่อนครับอย่างน้อยๆมันดูกับพวก Bruiser มันก็เชื่อมกันนะครับจากนั้นผมก็จะรีบขึ้นเวล5ไปเลยนะครับแล้วพยายามหา carry ตัวหลังมายืนอีก 1 ตัวนะครับคือแต่มันไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะผมก็เอาตัวยืนมาก่อนนะครับเป็นตัว 3 บาทเพราะว่ามันแพงสุดแล้วที่เบสรีบขึ้นเวล5มาเพราะว่าเบสต้องการเพิ่มโอกาสในการเจอจิงแล้วก็เลนก้านะครับแต่ว่าเราต้องขึ้นมาแบบตังเราไม่ได้เหลือน้อยขนาดนั้นนะแล้วจากนั้นผมก็เจอเซรีนะครับผมก็เลยเอามายืนถือของรอจิงก่อนนะครับแล้วผมก็เอากากัสออกไปนั่นเองหลังจากที่บอร์ดเราแข่งแล้วครับชนะมาหลายตาเก็บตังค์ได้เยอะแบบนี้นะครับเราก็ขึ้น 7 แล้วเผื่อตังค์ไว้ reroll ด้วยนะครับทุกครั้งที่ขึ้นเวลอย่าให้เงินต่ำกว่า 50นะครับไม่งั้นมันจะเสียเบี้ยนะแล้วก็ comp Street Demon นะครับเบสแนะนำให้ขึ้นมา reroll ที่เวล 7 จะมีโอกาสเจอตัวเยอะที่สุดนะครับตอนนี้ผมทำ5 Street Demon ได้นะครับยังไม่ครบ 7 เนาะขาดแบนแล้วก็เนโกะเราสามารถใช้เงินที่เกินมาจาก 50 ในการ reroll ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ 7 Street เนาะผมก็เอาตัว 4 บาทมาใส่แทนก่อนนะครับเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวถือของแทนเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเข้าใจง่ายๆและเมื่อเล่นมาสักพักถ้าเรารู้สึกว่าเราทำตัว 3 บาท 3 ดาวยากเกินไปให้เรารีบขึ้น 8 ขึ้น 9 ไปหาตัว 4 บาท 2 ดาวเลยครับอย่างเกมนี้ผมบังเอิญมาได้เอ็กโก้พอดีช่วงหลังๆก็เลยกลายเป็นเอ็กโก้3ดาวนะครับเพราะตอนแรกว่าจะทำจิงกับเลนก้าแต่ทำไม่ได้นะครับทีนี้เราก็ขายตัวที่เราเอามาถือของแทนทิ้งให้หมดแล้วครับแล้วก็เล่นเป็น7 Street Demon เลยนะครับกับตัว 4 บาทหรือ 5 บาทก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมเอาซิกมาใส่นะครับเพราะว่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แผงหน้าแล้วก็แผงหลังครับ7 Street Demon จะมี 7 ตัวนะครับก็เลยใช้แค่7 Street เป็นหลักนะครับอีก 3 ตัวที่เกินมาผมก็จะเอาซิกมาใส่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แผงหน้าแล้วก็แผงหลังนะครับที่เหลือผมก็จะใช้เป็นเซตนะครับเอามาเป็นตัวล้วงหลังนั่นเองเพราะว่าตานี้ผมไม่สามารถทำเลนก้า 3 ดาวได้ และก็เดินทางมาถึงตัวตัดสินนะครับผมก็ได้สุดๆของ comp ผมแล้วนะครับก็วัดกับฝั่งเขาไปเลยนะครับต่างคนก็ต่างสุดเหมือนกันแต่ว่าทำ4บาท 3 ดาวไม่ได้นะครับตานี้ก็แอบเสียดายนิดนึงขาดเซตไปไม่กี่ตัวเองนะครับก็เลยเป็นเราที่ชนะมาได้นะครับตานี้สูสีมากอย่าลืมไปลองกันนะครับสำหรับ comp Street Demon นะมือใหม่ก็เล่นได้ และตอนนี้ตัวเกมก็ได้มีชิบิมาใหม่นะครับ Innkeeper Sona นะครับใครชอบก็ลองไปจัดกันได้นะครับเป็นไงท่าทางน่ารักไหมนี่ดีดพิณมีเสียงพิณด้วยนะ